พี่ขับรถอยู่ทุกวันไหมครับ พี่อยากให้เบาะพี่ใหม่อยู่ตลอดเวลาไหมวันนี้ผมมี สาม ข้อครับ ง่ายๆ สั้นๆ ที่ทำให้เบาะรถพี่ยังใหม่ได้อยู่ตลอดไม่ว่าพี่จะใช้มานานขนาดไหนนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าพี่ใช้เบาะหนังอยู่นะครับ เบาะหนังเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้แล้วกัน บ้านเราอากาศมันร้อนนะครับ พี่อย่าจอดตากแดดนานนะครับ เพราะว่ามันจะเสื่อมไวมากนะครับ ยิ่งแดดบ้านเราเนี่ยร้อนมากๆนะครับ ในส่วนของข้อสองนะครับ ถ้าพี่ใช้เป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ อันนี้ตัวหนักเลยนะครับ เพราะว่ามันทั้งเก็บฝุ่นเก็บคราบ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับไว้ในเบาะเลยนะครับพี่ไม่โอเคมากๆนะครับ วิธีแก้นะครับ ถ้าพี่อยากจะทำให้เบาะผ้ามันสะอาดนานๆนะครับ พี่อาจจะต้องเข้า car care ไปทำความสะอาดเบาะอย่างเงี้ยอย่างน้อยนะครับ เดือนละสามครั้ง เบาะพี่ถึงจะยังสะอาดอยู่นะครับ และข้อสามนะครับ ข้อนี้ใช้ได้ทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังเลยนะครับพี่ คือชุดหุ้มเบาะรถยนต์นี่แหละครับ แบบสวมทับเบาะเดิมนะครับ พี่ไปสวมทับเบาะรถของพี่ได้เลย ผมอยากให้พี่นึกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ นึกว่ามันเป็นเหมือนผ้ากันเปื้อนอันหนึ่งนะครับ ถ้าแดดมา แดดจะเข้ามา ก็ให้มันโดนที่ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ไปนะครับ ถ้าพี่ทำน้ำหก กาแฟหก หรือฝุ่นมันมาเกาะนะครับ ก็ให้มันไปเกาะที่ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ไปนะครับ อยากให้พี่นึกอย่างนี้ เพราะว่าต่อให้เวลาที่พี่จะใช้มาไปสามปีห้าปีแล้วนะครับ พี่ถอดชุดหุ้มเบาะออกมานะครับ พี่เลิกใช้ละ แต่เบาะรถพี่อ่ะมันจะยังใหม่เหมือนเดิม เหมือนวันแรกที่พี่ใส่ไว้นะครับ และนี่นะครับคือสามข้อที่ผมอยากแนะนำวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะครับ เอาไปสวมทับเบาะเดิมของรถพี่นะ ให้รถยังใหม่เป็นนานๆนะครับพี่ พี่ทักมาหาผมนะครับ หรือพี่กดเข้าโปรไฟล์ผมนะครับ ตรงนี้พี่กดเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ หรือดูไลฟ์ผมก็ได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำพี่อย่างนี้ครับ สินค้าของเรามีให้เลือกเยอะก็จริงครับ แต่หมดไวมาก ถ้าชอบ พี่อย่าช้าครับ